ที่รัก นี่ลูก อันนี้แฟนใหม่แม่นะคะพี่ยูเวลูก หนูมาอยู่นี่หนูต้องทำตัวน่ารักน่ารักกับพี่เขานะ
อืม
เป็นไงลูกสาวฉัน
สวยเหมือนคุณเลยนะเนี่ย
นั่งคุยกันไปก่อนเดี๋ยวแม่จะไปทำกับข้าวเลี้ยงหนูนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวนั่งก่อนครับ หนูไปอยู่กับพ่อมานี่ หนูคงจะลำบากน่าดูเลยเนาะ แต่ถ้า หนูได้อยู่กับพี่แล้วก็ หนูจะได้ทุกอย่างเลย พี่ขอแค่อย่างเดียว อย่าดื้อกับพี่ก็พอ
พ่อ ก็หนูอยากได้อะมันจำเป็นต้องใช้จริงๆนะ
โหเว้ย นี่ พูดกันไม่รู้เรื่องหรือไงวะฮะ ไม่จบไม่สิ้นสักทีใช่ไหม ไอ้โทรศัพท์เนี่ยมันแค่โทรเข้าโทรออกได้มันไม่พอหรือไงก็จะเอาฟังก์ชันบ้าบอให้มันเหาะเหินเดินอากาศได้ไปทำไมเครื่องตั้งห้าหกหมื่นอ่ะบ้าเปล่า
โอ้ยพ่อมันจำเป็นต้องใช้จริงๆอะแล้วอีกอย่างนะเพื่อนในห้องหนูอะเขาก็มีกันทุกคนเลยแล้วมีหนูอยู่คนเดียวอะที่ไม่มีแล้วบางทีอะหนูก็เข้ากลุ่มกับเพื่อนคนอื่นเขายากเหมือนกันนะ
แกก็อย่าไปคบสิว่าไอ้เพื่อนเฮงซวยแบบนั้นน่ะ นี่ ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังนะ ตอนนี้ฉันไม่มีตังค์แล้วหนี้สินฉันก็เยอะแยะฉันจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อโทรศัพท์บ้าบอให้แกวะฮะ
แล้วพ่อทำไมไม่มีปัญญาหาเงินให้มันได้กว่านี้เอ้า พ่อใจร้ายหนูจะไปอยู่กับแม่
ไปไหนนะจ้าน้องสาว ว่างไปกับพี่สักหน่อยไหมนะ
ไอ้ทุเรศพูดจาอะไรก็ไม่รู้
อ้าวทำไมพูดหยาบคายแบบนี้ล่ะ
ทำไม
อืม
บ้านมันหลังไหนวะเนี่ย เหมือนเหมือนกันไปหมดทุกหลังเลย โอ้ย โอ้ยเหนื่อย
อ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าทำฉันอ้ายอย่าอย่าอย่า
เฮ้ย นี่
อย่า
นั่นเสียงวาดนี่เฮ้ยวาดเฮ้ย
อย่า
เย้
เฮ้ยปล่อยลูกฉันจะทำอะไรวะ
เฮ้ย ไอ้แกเสียงอะไรวะ
โอ้
อย่าทำพ่อฉันอย่าทำพ่อฉันตำรวจตำรวจค่ะช่วยพ่อหนูด้วยค่ะตำรวจตำรวจตำรวจช่วยด้วยค่ะพ่อ พ่อ
โอ้ โอ้ โอ้
พ่อมาที่นี่ทำไม
วาด ลูกพ่อโอ้ โอ้ พ่อ พ่อมาตามแกกลับบ้านกลับบ้านแล้วลูก
พ่อกลับไปเถอะหนูจะอยู่กับแม่หนูอยู่ที่นี่หนูได้ทุกอย่างแล้วพ่อจะให้หนูกลับไปทำไมคะ
แต่แต่แต่แกไม่รู้หรือไงว่าแม่เขาไม่ได้ต้องการแก
แล้วมันจะสำคัญอะไรล่ะคะพ่อหนูไม่ได้สำคัญเลยว่าใครจะต้องการหรือไม่ต้องการแต่หนูอยู่ที่นี่หนูได้ทุกอย่างที่หนูต้องการ
วาดทำไมวาดพูดแบบนั้นพ่อรักแกนะวาด พ่อรักแก
พ่อกลับไปเถอะค่ะ หนูไม่ได้รักพ่อ
กลับมา
นี่คุณ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เดี๋ยวรถก็ติดเอาหรอก
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเสร็จเดี๋ยวนี้แหละค่ะแป๊บเดียวโอ้ยคุณนี่กันนะ วาดวาด ลูกวาด ลูกวาดดูบ้านดีๆนะลูกเดี๋ยวแม่มานะลูกนะ
ค่ะแม่ จะทำอะไรเนี่ย ไป ไปอย่าทำหนู
ฉันก็ทำในสิ่งที่เธอต้องการไง แต่ว่าตอนนี้ฉันขอทำในสิ่งที่ฉันต้องการก่อนแล้วกัน
ไปแชะ ไป ไปเอ้ย อย่า
อยู่ อยู่เฉยๆ
ไป อย่าทำหนู ไป อย่าทำอะไร อย่าทำอะไร ลูกวาด ลูกวาด แม่ขอโทษลูกวาดแม่ขอโทษแม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษ ขอโทษนะลูกขอโทษจริงๆ พ่อจ๋า หนูขอโทษนะคะ หนูผิดเอง ที่ลืมนึกถึงความรักความหวังดีที่พ่อมีให้
ขอโทษนะคะคุณ
หนูขอโทษนะคะพ่อ หนูรักพ่อนะคะ